อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราได้นำคณะนะครับของเรานะครับบริษัทดานากรุ๊ปนะครับ จำนวนฮุจญาตหกสิบแปด ท่านนะครับมายังมัสยิดกุบะ นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน มัสยิด นะครับที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีที่ให้มีการมาเยือนเพื่อละหมาดสองรอกะอะห์ นะครับเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครก็แล้วแต่นะครับที่ ชำระร่างกายอาบน้ำละหมาดมาจากที่พักหรือที่บ้านของเขา ก็ละหมาดสองรอกะอะห์ ที่มัสยิดหลังนี้นะครับ จะได้ภาคผล เทียบเท่ากับการทำอุมเราะห์หนึ่งครั้ง นะครับมัสยิดกุบาเป็นมัสยิดหลังแรก ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับและก็เป็นมัสยิดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ร่วมกันสร้างกับบรรดาซอฮาบะห์ หลังจากที่ท่านนบีต้องอพยพมาจากนครมักกะห์มาสู่เมืองมะดีนะห์และกูบาก็เป็นสถานที่แรกที่ท่านนบีนั้นได้พำนักณที่ตรงนี้นะครับก็ มารยาทและสิ่งที่เป็นซุนนะห์สำหรับผู้ที่มาทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์นะครับเมื่อมาแล้วก็ส่งเสริมให้มีการมาละหมาดณที่ตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะได้รับภาคผลเท่ากับการทำอุมเราะห์หนึ่งครั้งท่านนบีก็ชอบที่จะ มาในวันเสาร์ซึ่งวันนี้เราก็จะมาในวันเสาร์นะครับเรามาในวันเสาร์ได้นำคณะของเรามานะครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับมัสยิดกุบาเป็นมัสยิดหลังแรกนะครับท่านพี่น้องที่เคยมาก็คงจะได้สัมผัสกับบรรยากาศนี้นะครับ